สมโภชน์นะครับ สาขานาดีที่ผมได้เข้ามาใช้บริการครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วก็รู้สึกประทับใจในการบริการมากๆ
ออกรถคันที่เท่าไหร่กับสมโภชน์แล้วคะ
ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นคันที่ 2 แล้วครับ
รู้สึกประทับใจอะไรในเต็นท์รถสมโภชน์คะ
ครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเต็นท์รถสมโภชน์นะครับ มีการบริการการขายที่ดีและยอดเยี่ยมครับ และรถทุกคันก็มีสภาพใหม่กริบครับ ต้องบอกว่าทางทีมงานของสมโภชน์นะครับ สาขานาดีที่ผมได้เข้ามาใช้บริการครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วก็รู้สึกประทับใจในการบริการมากๆ แล้วก็อยากให้ที่นี่ก็รักษาระดับมาตรฐานอย่างนี้ต่อไป หรือพัฒนายิ่งๆขึ้นไปก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ต้องขอขอบคุณมาก ถ้ามีโอกาสในครั้งหน้านะครับ ผมก็จะมาซื้อรถอีกนะครับผมขอบคุณมากครับ